กินแล้วมาเล่าคลิปนี้จะพาไปดูครัวลับที่อยู่กลางซุปเปอร์เลยนะฮะที่จะมีอาหารแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้แหมเรียกว่ามีทุกแนวเลยนะฮะวันนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลพระรามสามชั้นใต้ดินเนี่ยเขาก็จะมีท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะเดี๋ยวเราเดินลงไปเลยเป้าหมายหลักของคลิปนี้นะฮะคือจะไปกินที่ครัวลับที่อยู่กลางซุปเปอร์เนี่ยแหละอย่างที่หลายคนรู้กันนะฮะว่าหน้าซุปเปอร์เนี่ยของเด็ดเยอะมากนะโอ้โหไก่ย่างบางตาลก็มานะฮะหมูสามชั้นทอดก็มานะฮะอ่านี่อะไรขาหมูตอกตุ้งโอ้โหแหมน่ากินจริงเลยนะข้าวแกงแทบจะมีทุกเมนูเลยนะฮะมีจิตไก่ย่างด้วยนะมีซี่โครงปลาทอดมันเมืองเพชรโอ้ยมากันหมดเลยลูกชิ้นระเบิดโอ้ขนมเบื้องโอ้ยน่ากินมากไข่นกกระทาอยากกินไปหมดเลยหรือว่าเราเปลี่ยนคลิปนี้ไปกินหน้าซูเปอร์แทนดีอ่าไม่ดีฮะไม่ดีฮะเราอยู่หน้าท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตละเดี๋ยวเราเข้าไปเอ้ามีดักด้วยผลไม้อีกโอ้โหมันน่ากินไปหมดเลยนะเราเดินตรงเข้าไปอย่างเดียวเลยฮะร้านนี้มาถึงแล้วฮะร้านที่พูดถึงนะฮะร้านนี้ชื่อว่า At Taste นะผมก็เพิ่งรู้นั่นแหละกินตั้งหลายครั้งนะเข้ามาบรรยากาศก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะมันจะมีครัวเปิดนะมีพ่อครัวอยู่ตรงนี้แล้วก็โต๊ะนั่งก็จะมีไม่เยอะมากนะฮะแต่ว่ามันก็เปิดเปิดดีนะแบบนี้เห็นหมดเลยว่าพ่อครัวทำอะไรยังไงอยู่นะสะอาดแน่นอนจะกินทั้งทีก็เริ่มที่เมนูเลยแล้วนะฮะเปิดเมนูมาก็ราคากลางๆนะแล้วก็มีอาหารแบบทุกประเภทเลยนะครับผมน่ากินไปหมดนะนะเครื่องดื่มอะไรก็มีนะมีสเต็กด้วยนะฮะเดี๋ยวผมสั่งเอาสเต็กนะเอาเฟรนช์ฟรายด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเอาเป็นหมูทอดกระเทียมแล้วข้าวผัดกุ้งแล้วกันเอาปีกไก่มาด้วยอ่ะปีกไก่ทอดมาด้วยกินกันกี่คนครับเนี่ยมาเราสั่งมาเลยนะฮะก็มาดูบรรยากาศครัวเขานะฮะก็จะเปิดเปิดแบบนี้พ่อครัวทำอะไรก็เห็นหมดนะพ่อครัวเริ่มทอดให้แล้วนะฮะจานนี้น่าจะกำลังทำให้คนอื่นนะครับผมอ่ามาละพ่อครัวเริ่มทอดแล้วกระดกโชว์หน่อยฮะพ่อครัวกระดกโชว์อ่า แน่นอนมันกระดกแล้วมันจะน่ากินขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะพ่อครัวกระดกด้วยกระดกอ่ากระดกอีกนะต้องมีไฟเอาไฟพูดถึงไฟไฟก็มาเลยไม่รู้ทำไมนะพอเรามันมีไฟรู้สึกมันจะอร่อยขึ้นอ่ามีไฟทุกจานแม่ไฟลุกทุกจานเลยนะฮะอันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะน่าจะเป็นข้าวผัดเอาข้าวผัดอเมริกันมั้งอ่าอันนี้นะเคยสั่งแล้วอร่อยอยู่เหมือนกันนะแม่กระดกกระดกกระดกตักเลยงับ เรียบร้อยนะฮะนี่ทำให้คนอื่นนะเราไม่ได้สั่งวันนี้นะครับผมคือบรรยากาศมันดีมากเนี่ยมันนั่งอยู่ตรงนี้หน้าเตาหน้าหม้อเลยแหมนั่งตรงนี้นี่ดีเห็นชัดๆเลยนะพ่อครัวทำอะไรทำของเราหรือยังอันนี้น่าจะจานนี้ของเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะอาจจะใช่ก็ได้นะมาโอ้โหไฟลุกนำมาก่อนเลยพ่อครัวอยากโชว์นะครับผมคือร้านนี้ผมกินมาแทบจะทุกอาทิตย์เลยนะฮะแล้วก็รสชาติเนี่ยดีนะราคาไม่แพงวัตถุดิบนี่น่าจะดีมากนะเพราะว่ามันก็อยู่ในซุปเปอร์นี่แหละนะโอ้โหมาผัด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 นี้น่าจะเป็นผัดกะเพราหรือเปล่าครับผมอ่าน่ากินนะน่ากินมากเลยพ่อครัวเขาผัดอะไรเงี้ยสะอาดมากเลยนะครับผมคือร้านเนี่ยพ่อครัวเขาจะอยู่กับพนักงานเสิร์ฟเพียงแค่คนเดียวนะบางทีพ่อครัวก็เดินออกมาเสิร์ฟเองเลยนะก็เรียกว่าบรรยากาศใกล้ๆกันเลยนะแหมชอบจริงบรรยากาศนั่งหน้าหม้อหน้าเตาเนี่ยโอ้โหดีมากอ่ะเฟรนช์ฟรายเราเสร็จละพ่อครัวเอาขึ้นมาแล้วฮะบางคนถามว่าแล้วทำไมไม่เรียกเขาเชฟล่ะทำไมเรียกพ่อครัวผมก็ไม่รู้นะฮะบางทีผมก็เรียกเชฟมั่งเรียกพ่อครัวมานะฮะอุ้ยอันนี้น่าจะเป็นจานของเราละอ่าหมูทอดกระเทียมอย่างแน่นอนนะฮะโอ้โห มาใส่ไปไฟลุกด้วยดิพ่อครัวไฟลุกด้วยพ่อครัวบอกไม่มีจานนี้มันจะมีไฟลุกได้ไงล่ะมันไม่มีไม่เหมือนจานอื่นนะโอ้นะเขย่าเขย่าโชว์อ่าเสร็จละเรียบร้อยแล้วนะฮะอ่าไปรอพร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับผมมาใส่พริกไทยหน่อยนึงไปไปเอามาเสิร์ฟได้แล้วรอกินเลยนะผมมาแล้วหมูทอดกระเทียมของเรานะฮะแล้วก็ข้าวผัดกุ้งก็มาสเต็กก็มามามาพร้อมเฟรนช์ฟรายนะปีกไก่ก็มานะฮะปีกไก่ทอดเฟรนช์ฟรายก็มานะฮะมามาเลยมาเฟรนช์ฟรายก็มากินเลยนะครับผมเฟรนช์ฟรายนี่ก็หยิบจากซุปเปอร์นั่นแหละแล้วก็มาทอดให้เรากินเนี่ยวัตถุดิบอะไรมันก็อยู่ตรงนี้หมดเลยนะมามาดูหมูทอดกระเทียมนะเออดูน่ากินนะมากินเข้าไปหนึ่งคำก่อนโอ้ใช้ได้รสชาติอร่อยเช่นเคยนะครับผมกินพร้อมข้าวข้าวก็ดีนะทุกอย่างสดหมดนะมาดูข้าวผัดกุ้งมั่งเนี่ยกุ้งโหตัวมันก็ใช้ได้นะใหญ่อยู่นะกินเข้าไปเอออร่อยอร่อยอ่าไม่ผิดหวังจริงมาดูสเต็กนะฮะเดี๋ยวกินสเต็กด้วยสเต็กนี่มีน้ำราดด้วยนะโอ้โหแหมน้ำราดพ่อครัวมันเทพมากทำได้ทุกอย่างเลยโอ้โหมาเดี๋ยวสเต็กมาผักก็สดนะครับผมผักนี่ก็มาจากซุปเปอร์นั่นแหละอ่ามาเดี๋ยวเราหั่นเลยหั่นเลยหั่นดูชิ้นหนาอยู่เหมือนกันนะอ่าหั่นไปมากินเลยดีกว่ามากินเข้าปากไปอืมรสชาติอร่อยนะวันนี้ผมกินหมดแล้วนะฮะก็รสชาติก็ดีมากเลยนะราคาห้าร้อยยี่สิบบาทสั่งอะไรไปบ้างเนี่ยก็ตามบิลเลยนะฮะโดยสรุปนะฮะร้านนี้เป็นร้านที่อร่อยร้านหนึ่งเลยนะครับน่าจะมีอยู่ตามท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตหลายๆสาขานะแต่ไม่แน่ใจว่ามีทุกสาขาหรือเปล่านะใครเคยไปกินที่สาขาอื่นนะฮะก็คอมเมนต์บอกได้ว่ามีสาขาไหนบ้างนะฮะหรือใครอยากไปตามรอยก็ save คลิปนี้เก็บเอาไว้เลยนะฮะขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้กันจนจบนะฮะกินแล้วมาเล่าคลิปหน้าจะไปกินกันที่ไหนต่อก็ติดตามกันต่อไปนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า